อาจารย์ลืมเปิดเสียงอาจารย์ลืมเปิดเสียง ขออภัยมาแล้วนะมาแล้วนะเสียงนะ ลืมเปิดเสียงขออภัยด้วย พูดตั้งนานนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับคุณ จอยๆนะครับได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนะครับได้ยินแล้วนะ ครับครับ ได้ยินแล้วนะครับได้ยินแล้วเนาะ ขอบพระคุณมากๆแล้วก็ แคปภาพไปกันได้ยินแล้วยังครับ ได้ยินแล้วยังเสียง ได้ยินแล้วนะ ครับครับครับ เอามาชมกันเลยค่ะนี่ ครับ อาจารย์เข้าใจซีคุณประโมท <laughs> ได้ยินแล้วพ่อเปิดแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยหลายปุ่มเหลือเกินโปรแกรมตัดต่อนี่ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับคราวนี้เนาะ เดี๋ยวเอาคนลงไปก่อน โอเคครับ โอ้ยังไม่ได้ เปิดอันนี้เลย เอาเปิดก็เปิด มาช้าดีกว่าไม่มาเอาละครับสักครู่นะครับ เอาสัก24ก็พอเนาะ วันนี้วันที่10นะครับ สิงหาคม2566นะครับ2566นะครับ หุ้น ไทย เย็น นะครับ เด่นนะครับ เด่นเน้นบนนะครับเด่นบนนะ90123นะครับ ขอเลือกที่901นะครับ901นะครับ บนนะครับ9อะไรครับเนี่ย94ครับครับ นี่อาจารย์เลข เด็ดเด็ดอาทิตย์ไม่ถูกเลย ครับครับ94นะ94 95 96 97 98นะครับ อันนี้เน้นบนนะครับ90123เนี่ยเน้นบนนะเลือกเอานะครับแต่อาจารย์เขาเลือกที่901แล้วกันนะครับ9กับ0 0 4 4 0 0 5 0 0 6 0 0 7 0 0 8 8 0นะครับเลขวินนะครับผ่านนี้วินนะ 901 5678นะครับวินนะ เน้นที่9นะครับเน้นที่9นะใครเอา เฮ้ย มันมีอันดูไหมล่ะ เอา <laughs> นึกว่าหาทางแก้ไขไม่ได้ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ ยกเว้นความยากจน แก้ไขไม่ได้สักที ตามนี้นะครับ หุ้นไทยเย็น901นะครับเน้นที่ตรงนี้นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปแต่อาจารย์ขอเลือกที่901นี้ก็แล้วกันนะครับ901ครับ บางคนก็บอกว่าตัวเล็กเหรอ ดูใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับนะ อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะ เด่นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ901นะครับขอเลือกที่9กับ0นะครับนี่นะครับวิ่งรูดเลยนะครับวิ่งรูดก็ได้นะวิ่งรูด9กับ0นะครับ หรือใครชอบ1ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ901ตามนี้ส่วนชุดวินเนี่ย ใครมั่นใจก็จัดไปนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือ รูดนะชัวร์ที่สุดนะถ้าใครจับคู่เก่งจับคู่แม่นก็จับไปนะครับ เน้นที่9กับ0นะ9กับ0นะครับประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับ เสียงชัดเลยคราวนี้ นี่ครับตัวเลขก็ชัดด้วย มองเห็นไหมโอ้ ใกล้โพด ตามนี้นะครับครับ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ เราก็ไปลุ้นลาวสตาร์กันต่อแล้วกันรอบเย็นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะรอบเย็นมีแต่ลาวสตาร์ ฮานอยก็อย่างนั้นอย่างนั้นครับระมัดระวังด้วยฮานอยนะครับ มันไม่ค่อยแน่นอนครับหุ้นไทยก็ระวังด้วยเหมือนกันครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ คงไม่มีใคร อะไรแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณครับ